สามข้อผิดพลาดเกี่ยวกับการดูแลฝ้าที่คนมักทำพลาด การดูแลที่ผิดนะคะ จะทำให้ฝ้าของเราแทนที่จะดีกลับเข้มขึ้นมาได้ วันนี้เลยหยิบยกเรื่องนี้มาบอกเล่าสู่กันฟังเป็นรีวิวจากลูกค้าเช่นกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ มาเลยกับข้อผิดพลาดข้อแรกค่ะ หลายเคสนะคะที่มาปรึกษาส่วนมากจะเคยลองมาแทบทั้งนั้นเลย ส่วนมากก็คือลองเรื่องอะไรพอกขัดนะคะด้วยพืชผักสมุนไพรหรือว่าพืชผักทางธรรมชาติที่เขาเห็นว่ามันก็ปลอดภัยนี่และหาง่าย เสิร์ชเท่าไหร่ก็เจอ รู้ว่าเอาอันนี้มาพอกอันนั้นจะหยิบจับได้ง่ายและทำได้ง่ายๆที่บ้าน แต่ผลของมันต้องบอกก่อนนะคะว่าฤทธิ์ของพืชผักผลไม้แต่ละอย่างเนี่ยก็มีฤทธิ์เป็นกรดต่างกันไป หรือบางทีเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้ ไม่ได้ส่งผลดีต่อฝ้า และยิ่งทำบ่อยๆทำประจำจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีโอกาสผิวบางได้ด้วย ระคายเคืองได้ด้วยและส่วนหนึ่งนะคะที่หลายคนทำผิดพลาดก็คือนำน้ำมะนาวมาพอกหน้า น้ำมะนาวต้องบอกก่อนว่ามันมีฤทธิ์เป็นกรดทางวิทยาศาสตร์เนี่ยบอกว่าถ้าเอามาพอกผิวหน้า แล้วเราล้างออกไม่หมดล้างไม่สะอาด เป็นผื่นสัมผัสตรงเนี้ยแล้วไปโดนแสงแดดแสง ยู วี สิ่งที่เกิดขึ้นคือผื่นดำแผลดำ <laughs> ผิวดำเลยนะคะ ดำไหม้ตรงจุดที่เราพอกทิ้งไว้ค่ะ ทีนี้หลายคนเนี่ยเคยเอามาลองมะนาวผสมขมิ้นมั่งมะนาวผสมโยเกิร์ตนู่นนั่นนี่แล้วมาพอกผิวหน้า จึงไม่ได้เกิดผลดีถ้าคุณล้างออกไม่สะอาดด้วย และยิ่งสำคัญนะคะ การพอกบ่อยๆ มีหลายคนถามว่าพอกนั้นพอกนี้ได้ไหม การพอกบ่อยๆ คุณต้องล้างหน้าบ่อยมากๆ ล้างก่อนพอกอ่าขณะพอกสมมติว่า สิบห้า นาที สิบ นาที หลังจากนั้นก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดอีก ล้างออกไม่สะอาด เอฟเฟกต์เกิดแน่นอน แบคทีเรีย สิ่งสกปรก สิ่งตกค้างนะคะ และบางตัวพืชผักสมุนไพร ถ้าค้างอยู่บนใบหน้า ทำให้เกิดอาการผื่นคัน แสบคัน ผื่นดำได้ด้วยค่ะ ทำให้ฝ้ามันก็ไม่ได้เกิดผลดีนะ มันคล้ำขึ้นมาได้ สองค่ะ ที่คนผิดพลาดก็คือ อยากจะลดฝ้าอย่างเร็ว ก็จะไปหาครีมที่ ได้ผลไวๆ จนไปเจอครีมขาวไวใสเร็ว หรือว่าครีมที่ผสมสารต้องห้าม อันนี้อันตรายมากๆ หลายเคสที่มาเลยก็คือผิวบางหน้าแดงไปหมด แห้ง แสบลอก ออกแดดนี่คือแสบแดง บางคนแสบแม้กระทั่งเหงื่อตัวเองคือทนไม่ได้ บางคนอยู่หน้าเตาทำกับข้าวนะคะ ก็คือหน้าขึ้นฝ้าแบบเป็นปื้นเลย เจอความร้อนยิ่งแสบ อันนี้ค่ะก็คือเกิดจากการใช้ครีมมีสาร ซึ่งถ้าเกิดว่าพลาดไปแล้วต้องบอกว่างดเลยนะ ไม่เอาแล้วไม่ใช้ครีมมีสาร ต้องเริ่มจากการพักผิวหน้า ให้แข็งแรงปลอดภัยก่อน แล้วไปเริ่มการใช้วิธีที่ปลอดภัยเห็นผล ไม่มีสารเนี่ยดีที่สุดค่ะ อาจจะช้าหน่อยอดทนหน่อยแต่ผลดีจะเกิดกับตัวเรานะคะ ทางด้านเรื่องของผิวพรรณสุขภาพจิตสุขภาพใจด้วย เพราะเวลาเราส่องกระจกเห็นหน้าพังๆ อันนี้แน่นอนสุขภาพใจเสียค่ะ ข้อที่สามนะคะ หลายคนไม่ทราบก็คือเรื่องของสุขภาพทั้งสุขภาพกายใจเนี่ยเกดจะเน้นย้ำอยู่เรื่อยๆ ส่งผลกับฝ้า เพราะฝ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับฮอร์โมนตัวเรา เป็นอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพเราด้วย เมื่อเลือดลมเราไม่ดี เมื่อเราพักผ่อนไม่ดี หรือว่าดื่มน้ำน้อยผิวแห้ง มีอารมณ์เครียดนะคะ ฮอร์โมนผิดปกติ อันเนี้ยฝ้ามาเลย สังเกตไหมว่าถ้าช่วงไหนนอนไม่หลับ ช่วงไหนประจำเดือนมา ช่วงไหนที่คุณหงุดหงิดเลย เครียดบ่อยๆ ฝ้าก็ขึ้น นี่แหละค่ะ ส่งผลทั้งนั้น ดังนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพควบคู่ไปด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ สำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่เราก็อยากแนะนำชุดดูแลฝ้า สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนจาก KETHY ที่เห็นผลปลอดภัยไร้สารมีอย.ทุกตัว เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีน KETHY ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยใครที่ดูแลฝ้าแนะนำเลยนะคะ ช่วยบำรุงลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้น ทาครีมทาแป้งติดหน้าดีขึ้นสำหรับคนที่แพ้สารมามีอาการระคายเคือง ตัวนี้จะมีอะลาโทอิน ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ วิตามิน บี สาม บี ห้า ช่วยปลอบประโลมผิว ลดอาการแพ้ ลดอาการแสบแดง ผิวบางก็จะดีขึ้นด้วย เซรั่มตัวนี้ใช้เช้าเย็นค่ะ เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้ารอบสองทาสามจุดที่มีฝ้ามีกระ ใช้ร่วมกับการทากันแดด บี บีกันแดด KETHY นะคะ และสบู่แบบนี้ในชุดค่ะ ทักได้เลยค่ะ